สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไพ่ยิปซีกับหมอดาริกาตอนที่ สิบสาม ทางช่องโหราพยากรณ์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ ตรงกับแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เจ็ด ปีระกา เรามาเริ่มพยากรณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึงวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ กัน ราศีมังกรช่วงเกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ช่วงนี้จะเรียกได้ว่ากำลังอยากลองของ อยากลองเสี่ยง อยากลองนู่น อยากลองนี่ อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆ อยากทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ช่วงต้นๆ มีเกณฑ์ท่องเที่ยวผจญภัยหรือพบปะผู้คนมากขึ้นกว่าเดิม มีประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้เรียนรู้และพัฒนาตนในอนาคต ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวในช่วงนี้ ราศีต่อไปราศีกุมช่วงเกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม ช่วงนี้จะเรียกได้ว่าอยู่ในค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่งคอยหาเรื่องใช้เงินอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวจัดนู่นจัดนี่จัดซื้อของซื้อไปซื้อมาอ่ะรู้สึกสบายใจหรือถ้าไม่ซื้อของก็หากิจกรรมทำนู่นทำนี่ลงทุนนู่นลงทุนนี่ทำแล้วรู้สึกสบายใจก็โอเคก็ไม่มีปัญหาเพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีรายจ่าย พอมีให้ใช้จ่ายพอสมควรอยู่เลยทีเดียวก็ถือว่าไม่ขัดสนมากมายนัก ราศีต่อไปราศีมีนช่วงเกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องใจเย็นหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างโดย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องหรือบางคนที่เรียนอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องการเรียนหรืออาจจะติดต่ออะไรแล้วแต่ต้องใจเย็นเป็นอย่างมาก เพราะ ปัญหาที่เกิดในส่วนใหญ่มักเกิดจากความลังเลของเราเอง พอเราตัดสินใจไม่ได้เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดตัวเอง ซึ่งอยากจะหาทางให้มันจบจบลงไปให้เร็วที่สุด ปรากฏมันไม่จบเร็วอย่างที่คิด ฉะนั้นแล้วก็ก็ต้องใช้ ความใจเย็นตั้งสติให้ดี แล้วจะตัดสินใจได้ดีทุกๆอย่างเองครับ ราศีต่อไปราศีเมษช่วงเกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ช่วงนี้ใจร้อนรีบเร่งเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายกับบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีอิทธิพล อาจจะทำให้คุณนั้นต้องเสียอารมณ์ค่อนข้างเยอะ และมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ จะเรียกได้ว่าไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วทำอะไรช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ให้ดีให้มากที่สุด ใครจะว่าอะไรหรือใครแย่อะไรเราเราต้องอยู่นิ่งๆแล้วปล่อยมันไปเหมือนลมที่พัดผ่านให้เราเย็นวูบและหายไป มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้ของราศีเมษ ราศีต่อไปราศีพฤษภช่วงเกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนช่วงนี้จะเรียกได้ว่าเจ้าความคิดทุกเรื่องทำเอาตัวคุณนั้นหัวแทบระเบิดเลยทีเดียว เพราะต้องการที่จะปรึกษาคนนั้นคนนี้ คนนู้นคนนี้ปรากฏก็ปรึกษาอะไรไม่ได้ เพราะเรากลัวว่าการปรึกษานั้นอาจจะเป็นความให้เขามองเราไม่ดีหรือเปล่า เราต้องจัดการด้วยตัวเองต้องหาวิธีผ่อนคลาย หรือถ้างานนี้คิดไม่ออกหยุดพักสักครู่เล่นเกมสักแป๊บหนึ่งให้เกิดสมองโล่งแล้วกลับมาทำงานใหม่ เราจะเจอทางออกทางนั้น และทางออกนั้นจะช่วยให้เรานั้นเคลียร์งานได้ไปอย่างราบรื่นเลยทีเดียว ราศีต่อไปราศีเมถุนช่วงเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมต้องระวังเรื่องคำพูด ดูเหมือนจะทำพูดอะไรไปไม่ถูกไม่เข้าหูคนอื่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เป็นช่วงแห่งที่คุณจุกจิกขี้บ่น บ่นอะไรก็บ่นได้บ่นได้ทั้งวันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณบ่นมากแค่ไหน เห็นอะไรขวางหูขวางตาก็บ่นไปหมดทุกอย่าง ทำให้พูดไม่หยุดอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่าย ฉะนั้นแล้วต้องระวังเรื่องคำพูดให้ดีในช่วงนี้ ราศีต่อไปราศีกรกฎช่วงเกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ช่วงนี้ขยันขันแข็งจัดการทุกอย่างตัวเองดีมาก มีบางอย่างที่สมหวังและมีบางอย่างที่ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาเพราะ ห้าสิบห้าสิบ ในการทำในช่วงนี้ก็ไม่ถึงกับผิดหวังไปหมดและก็ไม่สมหวังไปทั้งหมดอ่ะไม่เหมาะในการขยับขยายเพิ่มเติมทำในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และจัดการให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวและทำให้เงินเราเข้ามาเอง ราศีต่อไปราศีสิงห์ช่วงเกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่อคาดหวังอะไรจากใครไม่ค่อยได้ดังใจที่ควรนักอย่าใจร้อนบางอย่างต้องใช้เวลาระยะเวลาพอสมควรยิ่งเร่งรีบยิ่งจะทำให้คุณพังและยิ่งทำให้คุณจิตใจนั้นไม่อยู่เป็นสุขจนต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นฉะนั้นแล้วทำใจให้ร่มๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเราหวังนั่นเอง ราศีต่อไปราศีกันย์ช่วงเกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมช่วงนี้จะเรียกได้ว่าพรสวรรค์เริ่มฉายวี่แววโดดเด่นมากพอสมควรต่อมความคิดโอ้โหเกิดความสร้างสรรค์เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวในด้านการทำงานจึงไม่แปลกที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและทำให้เพื่อนฝูงรักคุณมากเลยทีเดียวจุดนี้เองถ้าคุณยังหลงระเริงในความคนที่คนยินยอในเรื่องการงานคุณจงตั้งสติให้ดีอย่าหลงตัวเองว่าตัวเองนั้นเก่งคุณจำไว้ว่าคนอื่นมีคนเก่งกว่าคุณฉะนั้นแล้วถ้าคุณยังทะนงตัวถ้าสมมติหลงไหลในความว่าตัวเองเก่งจะทำให้อนาคตคุณนั้นเดือดร้อนค่อนข้างมากเลยทีเดียวต้องระวังให้ดีครับ ราศีต่อไปราศีตุลช่วงเกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ช่วงนี้ดูโดดเด่นดึงดูดเป็นพิเศษหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จแถมเข้าหูเข้าตาผู้ใหญ่จะเสนออะไรผู้ใหญ่เห็นชอบไปหมดจงรักษามาตรฐานและความดีงามและการขยันทำงานนี้ต่อไปและจะทำให้คุณได้เลื่อนตำแหน่งในไม่ช้านี้ ราศีต่อไปราศีพิจิกช่วงเกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ช่วงนี้คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยยังจัดจุดยืนของตัวเองไม่ได้ แต่ยังไม่สามารถเชื่อในรางสังหรณ์ตัวเองได้เนื่องจากในช่วงนี้มีสัมผัสที่หก หกในที่นี้ก็ยังไม่ค่อยแรงกล้ามากพอ เพราะว่าเกิดการคิดมโนขึ้นมาเอง ฉะนั้นแล้วอย่าคิดอะไรให้มากมาย จงอยู่กับความเป็นจริง อย่าไปคิดว่า โอ้ย ฉันได้นู่นได้นี่ได้ยานได้อะไร การที่ได้ญาณนั้นค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนพอสมควร อ่ะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องตั้งสติปัฏฐานสี่ให้ดี จนถึงเข้าใจในความมีสติอย่างแท้จริง อ่ะ ตอนนี้จะเรียกได้ว่าราศีพิจิกที่ใครบางคนกำลังคิดว่าตัวเองสำเร็จนั้น อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงของการที่เกิดการมโนขึ้น ก็ต้องระวังนิดหนึ่งสำหรับคนที่นั่งวิปัสสนาหรืออยากลองของอะไรทำนองนั้นนะครับ ราศีต่อไปราศีธนูช่วงเกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ช่วงนี้มีเรื่องซุบซิบนินทาเข้าหูอยู่ตลอดเวลา อย่าเก็บมาใส่ใจทุกเรื่อง ปล่อยให้มันผ่านไป มันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆ ควรหาเวลาไปพักผ่อนหากิจกรรมทำนู่นทำนี่ทำนั่น ใครจะพูดอะไรนินทาอะไร ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาจงนึกเสมอไว้ว่าการที่เขานินทาคือเขารักเรา เขารักเรามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งนินทาเรามากเท่านั้น ก่อนจะจากกันท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะตรวจสอบดวงชะตาสามารถเข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าไพ่ยิปซีกับหมอดาริกา หรือกดลิงก์ได้ที่ใต้วิดีโอนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและรับฟังพบกันใหม่กับไพ่ยิปซีหมอดาริกาตอนที่ สิบสี่ ทุกคืนวันศุกร์เวลา สองทุ่มสิบห้า ทางช่องโหราพยากรณ์โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ